สวัสดี FC ทุกคนทุกคน อันนี้เป็นเลข 3 ตัวเนาะ ส่วนบุคคล FC เฮาก็ เราขอมาเนาะ เซียนซาอุก็จัดให้ ก็สิว่าจั่งใดเนาะ FC ขอมาเฮาก็จัดให้ไปสองมื้อ ส่วนเมื่อวานมันก็ได้โต๊ดเนาะ มันก็ 18 ชุดเท่ากันนี่ละ ก็ถามลาวแล้วว่าเลขหลายตัวดี แล้วก็ว่าหลายปานใด เซียนซาอุว่า 12 ตัว 12 ตัว บัดลาวว่าเอา 15 ตัว ก็เลยจัดให้ บัดนี้ มันเฮ็ดขึ้นมา มันเลยเกิน 15 ตัว มันเป็น 18 ตัวนั่นนะ 18 ชุดนะ อันนี้ก็จะว่ากันเด้อ FC เด้อ เพราะว่าเพิ่นอยากได้หลายตัว ก็เลยเฮ็ดให้หลายตัวนั่นนะ เพราะว่านี่ก็สิ น้องก็สิลงให้เพิ่น ก็สิส่วนตัวเพิ่นดอก แต่ว่ามื้อนี้มันขัดข้องนะ ที่จริงก็สิลงให้ส่วนตัวเพิ่นนั่นล่ะ เลขสามตัวนะ มื้อนี้มันขัดข้อง เพิ่นก็บ่แทงหลายดอก เพิ่นก็สิเล่นตัวละบาทนั่นล่ะ ก็ 18 บาทจังซี้นะ 2 บาท ลาวก็สิ 36 บาท ลาวก็สิได้หลายบาทอยู่ตั๊ว 2 บาทได้ 1,000 ก็เอาเลยแหม มันก็เข้าตัวโต๊ดละ มื้อนี้ก็มีเปอร์เซ็นต์สูง ทางถูกนะ เลขสามตัวเนี่ย มีเปอร์เซ็นต์มื้อนี้ ก็เลขเด่นเฮานั่นล่ะ เลขเด่น เลขเด่นก็ 9 กับ 8 ละมื้อนี้ FC วิ่งรูด 9 กับ 8 เด้อ จัดไปเลย อันที่ลงให้ว่าหั่นละ เลขเด่นเฮา มื้อนี้คำนวณออกมาได้สี่ตัว เลขกันนะ คำนวณออกมาได้สี่ตัว 45 89 เนี่ย เลขคำนวณได้ออกมาเท่านี้ละมื้อนี้ มันเฮาเก็บมาเป็นเลขหกชุดเด้ เฮาเก็บออกมานี่ FC สิวนหั่น มันอาจสิเป็นได้เลขสามตัว หรือสองตัว สิถูกอยู่หั่นนะ คันมันมา มันสิมาเต็มๆ เลยเด้ เต็มสตรีมเลย สามตัว สองตัว แต่ว่าก็เลขเด่นเฮาก็วิ่งรูดก็เอาจากนี้ละ 9 กับ 8 นี่ละ ก็จัด 9 นั่นละ ว่างได้ก็จัดโลด FC เลขวิ่งนั่นนะ 9 กับ 8 นั่นนะ สองตัวนั่นละ ก็ที่ลงเลขสามตัวมาให้ว่ามันหลายตัว ขอโทษขออภัยเด้อ ส่วนบุคคลเรา เราก็ขอมาเนาะ เราก็ย้ำมาว่าต้องเฮ็ดให้เขาเจ้าตั๊ว เพิ่นอยากได้ เพิ่นสิซื้อบ่ซื้อก็ซ่างเพิ่นแล้ว เพิ่นอยากได้เด้ แต่เฮาก็ลงไปก็ FC ว่าสิว่าหลายตัวเนาะ ที่จริงเซียนซาอุซื้อบ่หลายเด้ส่ำนี่ 36 ตัวเด้ เซียนซาอุซื้อเลขนี่ 36 ชุด มันก็ได้ทั้งตัวทั้งเต็งนะว่า มันก็มีโอกาส มันก็มีถูกมีผิดเนาะ นี่เฮาสิพยายามสิฟันเลขให้ FC นะ แต่ว่ามันมีปัญหาทางมือถือเด้อ ไลน์เขาปิดกั้น มองเห็นปิดกั้น เดี๋ยวสิเฮ็ดใหม่อยู่ FC โอ้ย กำลังม่วน สวัสดีครับผม